สวัสดีครับปุ๊กปิ๊กค่ะพบกับเซนอนครับ
ในรายการอะไร
ปุ๊กปิ๊กอาเซนอนแชนแนล
วันนี้มาทำอะไรกันดีอ่ะ
อันนี้จะมา
วันนี้ทำอะไรกันดี
เก็บขยะ
ไหนขยะอะไร
ค่ะ
มีขยะให้เก็บเหรอ
ไป ไปเลี้ยงแพนด้า
แพนด้าคืออะไร
แพนด้าคือหมา
หมาอะไรคือแพนด้า แพนด้าไม่ใช่หมีเหรอ
ใช่
หมีภาษาอังกฤษว่าไง
Bear
แล้วหมีแพนด้า
แพนด้า bear panda
อ้าวไหนบอกว่าแพนด้าเป็นหมาไง
dog panda
แล้วช้างล่ะ
Elephant
เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวอาจะพูดชื่อสัตว์ภาษาไทยมาหนึ่งชื่อ และให้ทุกคนอ่ะ พูดชื่ออะไรก็ได้สัตว์ภาษาอังกฤษห้ามซ้ำกับอา โอเคไหม
โอเค
ให้ยกมือด้วย ใครตอบยกมือด้วย
โอเคทำเลย
โอเค เอ่อสัตว์ที่อาจะพูดก็คือ ลิง
Elephant
What?
Giraffe
เฮ้ย
Hippopotamus Pig
เย้เก่งจังเลยไม่มีใครไม่มีใครพูดชื่อที่อาพูดเลยตั้งสติดีนะคะวันนี้คนละสามชื่อ เป็นชื่อผลไม้
อย่าดีใจ
เงาะ
พริก
Banana Cherry Apple Grape Strawberry Papaya
อ้าวแล้วเงาะแล้วเงาะมันพูดภาษาอังกฤษว่ายังไงเงาะ
ต่อไป
แล้ว
เก่งจังเลย
ต่อไปเราจะเก็บคะแนนนะ เกมต่อไปนะ เก็บคะแนนใครได้ยกมือนะ ผู้ชนะได้อะไรแอปเปิล
ผู้ชนะจะได้เงินจากปูหนึ่งร้อยบาท
โอเค เอาพร้อมไหมเด็กๆพร้อมไหม
ค่ะ
ต่อไปเป็นเกมชิงรางวัลหนึ่งร้อยบาทจาก
คุณปู่
Are you ready
Yes I am
กติกาคือถ้าเกิดใครได้ให้ยกมือตอบคำถาม โอเคไหม
ไม่ใช่ตอบ
ถ้าใครยังไม่ได้ก็ให้คิดก่อน คิดออกให้ยกมือเลยคำถามมีทั้งหมด 10 ข้อ
โอเค
ข้อแรก ชมพู่ ใบให้ใบให้มีคำว่า
รสแอปเปิล
เออปุ๊กปิ๊กได้หนึ่งคะแนนคำถามที่สองถามว่าฝรั่ง
ว้าวว้าว
เอ๋ใครเอาใหม่นะ
ใครได้อ่ะ ข้อนี้ยกเลิก ยกเลิกตอบพร้อมกัน ข้อต่อไปเอาต้องตั้งตั้งสติดีๆตั้งสติดีๆ ข้อต่อไปเงาะ
และบูแดงบูแทน
พี่นอนได้หนึ่งคะแน
อาเซนอลได้หนึ่งเท่า
น เป็นหนึ่งต่อหนึ่งแล้ว เอาตั้งสติตั้งสติใหม่ตั้งสติใหม่จูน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 ข้อต่อไป ขนุน
แจ็คฟูด
พี่ปิ๊กได้หนึ่งคะแนนเป็นสองต่อ
เป็นสองต่อหนึ่ง
ข้อต่อไป ทุเรียน
ทุเรียน
พี่ปิ๊กได้
พี่ปิ๊กเหรอ
ทุเรียน
อ่าได้ได้เท่ากันเมื่อกี้ยกยกพร้อมกัน
เท่ากันเป็นคนละหนึ่งคะแนนเลยเอาพร้อมกัน
คนละหนึ่งคะแนน โอเค
เป็นสองต่อสามข้อต่อไป แก้วมังกร
แจ็คฟูด
เอาไป
ยกมือ
มังกรภาษาอังกฤษว่าไงมังกร มังกร dra
Jackfruit
มังกร dra อะไร dra
Dragon fruit
dragon fruit เอ้ยพี่ปิ๊กได้เท่าไหร่แล้วสี่ต่อสอง
สองเอาแล้วเหลืออีกสี่ข้อ
ข้อต่อไป
ก็ไม่เป็นไร
มีเป็นเอาลงบอกเป็นผักและผลไม้นะ
น่าเก่งอยู่แล้ว
ผักและผลไม้
ต่อไปคือ
เอาผักด้วยก็ได้
แตงกวา
Cucumber
เอ้ยเก่งมากเจนอนเป็น
สี่
สามต่อสี่อ่าใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ต่อสี่ อีกสามข้อ
อีกสามข้อใครจะชนะ ต่อไป ข้อต่อไป มะม่วง
Mango
เย้ตอนนี้เสมอกันแล้วสี่ต่อสี่นะคะ
สี่ต่อสี่ อีกสองข้อใครจะได้อีกสองข้อ
คนละข้อแย่
อีกถ้าได้คนละข้อเสมอกันก็แบ่งของรางวัลกันนะ โอเคไหม
คนละห้าสิบ
ถูกต้อง ข้อต่อไป มังคุด
Mango tea
เออใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่ mangosteen มันขาดอีกตัวหนึ่ง
ไม่ใช่
mangos
Mango
แมง
Mango tea
เย้อาร์เซนอลถูก อาร์เซนอลได้ไปพี่ปีพูดผิด
mangosteen mangosteen เนาะ
ไม่เป็นไรโอเค ตอนนี้อยู่ที่ห้าต่อสี่
พี่ปิ๊กเอาให้ได้ข้อนี้พี่ปิ๊กเอาให้ได้ข้อนี้
เอาให้ได้เสมอนะเอาให้ได้เสมอนะ
พี่ปิ๊กเอาให้ได้ข้อนี้นะ โอเคไหม ข้อต่อไป
ยกมือไวๆเนี่ย
องุ่น
เป็ด
เสมอกัน
ดีค่ะ
มารับของรางวัลกับคุณปู่เลย
มาเอาตังค์
รับรางวัลรับ
รางวัล
แล้วแล้วเอาใจยังไงนี่ไม่รู้เรื่องเลยนี่
รางวัล
ไม่รู้
อ่ะตกละห้าสิบ
ชาติ
เพราะเสมอกัน
เอาเอาไปหนึ่งพัน
โอ้ทำไมกันนะ เอามาเลยมาเลยมาเลย
อะไรของรางวัลหนึ่งร้อยเอาหนึ่งพัน
เออมานี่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 ใกล้ๆนี่ยังเก่งเลยมานี่เอามาคนละห้าสิบ
เดี๋ยววันนี้คุณปู่ให้รางวัลเพราะอะไรบอกก่อน
เดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ทำไมทำไมปู่ถึงให้รางวัลนี้อะบอกมาครับ
เขาตอบถูก
ทำไม
เพราะตอบอะไรถูก
ตอบคำ
ตอบคำถามถูกค่ะ
คำถามภาษาอังกฤษเนาะต่อไปต้องตั้งใจเรียนเนาะเดี๋ยวได้ได้รางวัลนะ
โอ้ยได้ห้าห้าร้อยเลย
ห้าสิบ
อ่ะขอบคุณค่าก่อน
อ่ะได้เงินไป
กอดปูด้วยกอดหอมแก้มกอด
เอ๊
เออเออครับอ่ะขอบคุณมากเลย
เอ๊ จะเอาเงินห้าสิบบาทไปทำอะไรครับ
ทำอะไรครับ
เอาห้าสิบบาทไปซื้อเครื่องเขียนครับ
บิ๊กเอาห้าสิบบาทไปทำอะไรคะ
เอาไปซื้อเสื้อค่ะ
เพื่ออะไรห้าสิบบาทลูก
เอาไปซื้อให้พ่อ
เสื้อพ่อขาดเหรอลูก
พ่อพ่อเอามาไปแค่ห้าตัว
อ๋อวันนี้วันนี้พ่อไม่มีเสื้อใส่
พ่อเอาไปซักแล้ว
โอเค
เสียงร่วงมาแล้วอู้ค่ะ อย่าลืมไปนอนกันด้วยนะคะทุกทุกๆคน บ๊ายบาย บ๊ายบายไปนอนกันนะคะ บ๊ายบาย